บ่ดีโสดอยู่บ่ผู้สาว
โสด
โสดสำเริจจักเปอร์เซ็นต์
ว่าเรื่องเปอร์เซ็นต์นี่
เปอร์เซ็นต์สูงหรือต่ำสักได้ห้าสิบบ่
ร้อยเพราะแล้วบ่มีเจ้าของเนาะ
ว้าข้อยจะได้ยินคำนี่แหละเจ้าว่าใส่ใจนี่แหละ คันผู้บ่าวผู้สาวเขาว่าค่อยมักเจ้าเนี่ยว่าเหรอ ถามเจ้า เอาไปเลยผู้สาวเลย กระเหาะหรือกระแต วัน ซึ่งก็ยังยังเก็บกัน เอาหรือจี้เอาเนาะบาดนี้เนาะ เจ๊นั่นเลยกินนี่
<laughs>
ปิ้งบ่ ปิ้งมันสองนี่บ่
โดย
ไอ้นี่ก็มีจะลุกไปเลยเนาะ กระแตหรือกระเหาะนะพระเจ้าเผาอยู่ผู้สาว ก็บอกกระแตโอ้กระแตกระแตบ่าวกระแตทึกนี่ ลืมถามชื่อผู้สาวชื่อนั่นเลยผู้สาว
ก้อยนะ
โดย
ชื่อ ลาวัน
ชื่อลาวัน อืมอยู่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 บ้านนี้นะ เป็นคนในบ้านนี้เลยบ่
แม่
อืมสาวลาวันพี่น้องนะบ้านบ้านบ้านเพนเลิ
บ้านกระแสน
บ้านกระแสน พี่น้องเคยได้ยินอยู่บ่เนาะบ้านกระแสนเมืองอัน พระลานไส้เด้อเนาะ โดยโดยโดย บ้านกระแสน
อืม
สาวนี้อารมณ์ดีเป็นพิเศษอารมณ์ดีแบบยามยามล่มเลยนะพี่น้อง อืม <laughs> เจ้าเผากระทือโตเลยเนาะ เออเจ้าเลิกเอาบ่
ตารางหนาว
เออ
อีนี่มันมักน่ะเลือกเอาแล้วแหละ
จะมักบ่อันอันหนูทึกกระแตทึกฮะ
ใช่โนโนถึกอยู่ใช่บ่มี
เออ หนูเลย หนูทึกบ่มีกระแตทึกน่ะเนาะ แสดงว่าเพิ่นน่ะโสด พี่น้องเอ้ย อ่า บ่ดีโสดอยู่บ่ผู้สาว
โสด
โสดสำเริจ จักเปอร์เซ็นต์
ว่าเรื่องเปอร์เซ็นต์นี่
เปอร์เซ็นต์สูง หรือต่ำสักได้ห้าสิบบ่
ร้อยเพราะแล้วบ่มีเจ้าของเนาะ
ว้าโธ่ลอย อ๋อเว้าอีหลีบ่มีผู้ชมบัดนี้ ไม่เห็นเจ้าอันเผากระแตอยู่นี่ เขาติดเจอแล้วเขาติดต่อมาหานี่ เพิ่นว่าค่อยมีผู้บ่าวแล้วเด้อเขาอกหักแต่เด้อเขาผู้ผู้เบิ่งโดยเฉพาะผู้บรรยายอยู่นี่แหละ <laughs> ยังโสด จักปีแล้วผู้สาว สิบแปด ปลายมันน้อยนึงก็บ่มีบ่สิบแปดพอดีเป๊ะเลยบ่ <laughs> แปดยังบ่มี ยังบ่มีเจ้าของนะพี่น้องนะ อัน มักผู้บ่าวมักผู้บ่าวแบบเลย คนตุ้ยคนต่ำคนดำคนขาว อาจสเปคเจ้าแบบไหนสเปคเจ้า
ไปแคว
โดย
สัปดาห์เลยโอเคแล้ว
สำคัญนี่
แม่
โย่มันสิประมาณสิบ่ดอผู้บรรยายอยู่นี่ แซ่บจะแทะกระแตมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สองผู้บ่าวกับผู้สาวผู้บ่าวนี่ก็โสดคือกันนะพี่น้องนะอันนี้คือน้องฮักของบ่เสงเองนะพี่น้องนะคนนี้แหละที่ว่าติดต่อพัวพันนำพาให้บ่เสงนั้นพาพี่น้อง เอฟ ซี ที่ส่ม อ่าทางช่อง YouTube และแฟนเพจบ่เสงบึงทะเลเนาะบ่ว่าที่อยู่ฝั่งลาวฝั่งไทย อยู่ญี่ปุ่นบ่อยู่ต่างประเทศเนาะสหรัฐอเมริกาเนาะก็บ่เสงมาเอาคลิปบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ อ่าให้พี่น้องครับเบิ่งรับชมอันนี้เป็น เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านนอกคอกนาเนาะก็ อ่าบ่เสียงเชื่อว่าทุกท่านก็เคยผ่านจุดนี้เนาะที่ว่าเคยอยู่อาศัยตามบ้านนอกคอกนาเนาะก็บ่เสียงก็พาวนคืน อ่าท่าน อ่าที่ว่าไปใช้ชีวิตอยู่เมืองใหญ่เนาะอยู่แดนใดก็แล้วแต่ที่รับชมทางช่องบ่เสียงทะเลนี่เนาะ อ่าบ่เสียงก็เชื่อว่าท่านก็เคยผ่านจุดนี้เนาะแต่ว่าบ้านเมืองเฮาก็ถามว่าเปลี่ยนแปลงบ่ก็เปลี่ยนแปลงอยู่ แต่ว่ามันก็ยังเป็นวิถีชีวิตของอันคนบ้านนอกเฮา นี่มันก็เป็นความสุขความสบายของคนบ้านนอกของนาเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดนากินข้าวหากินตามธรรมชาติ แล้วแหละนะ เอ็ดนั่นเลิกกินบ่อันสาว ดาวันบ่สาวัน ขออนุญาตเอิ้นสาวันนะ
ปิ้งอ่ะ
ปิ้งเอา <laughs> เออเจ้าเอ็ดเจ้าเอ็ดได้กินปิ้งก็ปิ้งเจ้าสิลาบก็ลาบเจ้าสิจื้อก็จื้อ อืม ปิ้งจำแจ่ว อืมอันนั้นกระแตอันนี้หนูหวายพี่น้อง
เออ
อ่าหนูหวายนะพี่น้องนะ หางยาวๆสาวนี่ก็หน้าตาดี อืมหาเงินหาคำก็ดีเก่งขนาดนะพี่น้องเอ้ย โอ้ย บุญบุญผู้เลยเด้สิได้มาเป็นอันเคยบ้านนี่เฮือนหลังนี่ <laughs> วาดวาสนาผู้เลยเด้สิได้มาอัน เป็นผู้มาซอยเผาหนูอยู่นี่อันผู้บ่าวก็โสดพี่น้องก็อ่าสาวเรือน สนเจอกะ <laughs> รถปูข้าวมาเลยผู้บ่าวนี่กับบ้านคนพื้นบ้านนี่คือกัน <laughs> ยังโสดคือเดียว ผู้บรรยายนี่ก็แห้งโสดมาหึง <laughs> ปิ้งในนี่เลยบ่สาววันอืมเจ้ากินข้าวแล้วกินแล้วแต่เช้าพุ่นเนาะอืมแม่นกินกับเพิ่นมื้อเช้านี่เอามีกินกินข้าวลาบบ่ว้าโธ่ได้ดูหลายปานนี้ยังบ่มีแนวกินคือว่าแล้วกินหลายก็บ่เยอะเนาะเห็นคู่มือคู่มือ
ผู้สาวเขาก็ล้นห้นแล้วเนาะ <laughs> ก็แม่นแล้วกัน
อื มลดหุ้นบ่ภาษาอันนี้หลายอ่าเด้อแต่ว่าเพิ่นงามเลยเด้อพี่น้องเอ้ยข้อยละสะออนเด้เจ้าบ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพไทยบ่สะออนบ่ได้ไปจักเทื่อบ่เออเวียงจันทน์เวียงจันทน์ก็บ่ได้ไปแม่เฒ่าข้อยก็ยิ้มๆอยู่กับพุ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่เฒ่าก็ใจดีขนาดยามบ่ฮ้ายนี่อืมคู่กันคักเด้โตนั่นทึกโตนี่แม่เออพร้อมพากันเลิกคักย่างเพลอแม่นี่เจ้าเลี้ยงหนูไว้บ่เลี้ยงเพลอนี่
แม่นบ่
อืม
เห็น
ฮะ
โตเห็น
ในไสตัวเห็นยังอยู่บ่
ยัง
โอ้อืมเห็นอันเห็นบ่เลยสวรรค์อันนี้
อืมเออ
เออได้มาแต่เหิงแล้ว
บ่นั่น
อืมเพิ่นเล็งเห็นเอออืมเพิ่นเป็นแม่โคโหไข่สาวัน
เป็น
มี
เป็น
เมนูสิปิ้งปิ้งหนูแล้วก็ปิ้งกระแตกระแตน้ำต้ม <laughs> เฮ็ดแซ่บๆเด้ออืมในเรือนครัวเพิ่นก็สิมีอ่าว้ามีครบหมดเด้อเกี่ยวกับอันการปลูกผังนี่พี่น้องเนาะ <coughs> มีของมะโถ
สาวทำไป
มะโถปีเพิ่นนี่ในหมากแตงนี่พี่น้องหมากข้าวโพดสาลีอ่า
ก็
กระดาษผ้าเอาโหโหเพิ่นเลยนี่
อันน่ะงูอันน่ะก็งูหมูหมูป่าเนี่ย
เออโหหมูป่าย่างไว้กินบ่นี่
บ่เอาเขาเอาไว้เด้
เอาไว้เฮ็ดหักยาบ่หักไม้หักยาเนาะ
เออ
เออ
แต่เจ้าเสียบ่จะมาตั้งเนาะแบบให้เอียบเอือบเสียอยู่
นี่แหละพี่น้อง
เต็มเลยตาเนี่ยตีบอยเลยตีจำนวนกระเป๋า
เพลอนะ
เออเออบ่อย
มะขวิดบ้านบ่เสียงเอิ้นมะขวิดเป็นกระสอบเลยพี่น้องปูกเองบ่นะพิลึกเลยบ่ว่าเจ้าบ่ปลูก
บ่
<laughs>
ก็ไม่ได้ปลูก
เออแม่ปลูกบ่อ่าแม่เฒ่าปลูก <laughs> สวรรค์รับแต่พี่น้องทางพุ่นก็นกเขาบ่แม่นนกเห่านะพี่น้องนะครับบ่ใช่ก็เลยเห็นบ้าสัตว์ป่านี่เกือบครบสุดเลยเอ้ยสำหรับอันผู้แซ่ผู้สาวนะท่านที่ว่าคนที่ว่าโสดพี่น้องนี่คือผู้บ่าวอ่าบ้านกระแสนเฮ็ดอยู่โคกินนี่
ตลอดนะ
เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยอ่าร้อยเล็บเจ้ายื้อแนวเลอบ่มาน้องชายก็จัดให้เลยอ่าที่บ่เซงเว้ามานี่เป็นเรื่องจริงทุกอย่างนะพี่น้องเด้อมันจริงบ่เว้านะพี่น้องนะแย่งคนงามแย่งได้ก็บ่เบ้อพี่น้องเอ้ย
เอาเจ๊ไว้
ฮะ
อ่าไม่เตี้ยนะ
เว้านั่นเลยเว้านั่นเลยวะ
จะตักก็มาก็ไม่มามาเตี้ย
หนูหนูในภาษาสมเจ้าเว้าแนวใดสวรรค์อาจ้อบ่
กันไหน
กะไน <laughs> กะกะไน
กันไหม
กะไนนี่หนูกะแตนี่เด้
กันไม่กลาย
กะหลายกะละกะหลาย
กันไหนกันไหนกลาย
กะไลกะไนกะหลาย
อืม
โอ้ยลิ้นแข็งว่าเซงนี่ก็ได้จะเป็นนะพี่น้องเลยอันเฉพาะอันทางบ้านเพิ่นนี่เพิ่นเว้ามันแบบหันลิ้นพี่น้องคล้ายๆแบบอ่าเฮาเว้าภาษาอังกฤษนี่แหละพี่น้อง
บานาโน
ไม่เยอะนักนะอย่าตีหนูอีกฮะ
แมน
เอาเลยมันตายแล้วยังจะตีอยู่ค่อยจะได้ยินคำนี่แหละเจ้าว่าใส่ใจนี่แหละ <laughs> เออ
อ๋อตาเร่งหรือว่า
ตลอดอะไรนะ
ทำไมนะ
เพิ่นบอกไปกี่นี่ก็ลืมไปเลยพี่น้องจื้อแต่ไหนนี่แหละเจ้านี่ต้องเห็นหูหลายเห็นหูทางใจพู้นแหล้วหลายกว่า
กันเตรียแต่แล้วนะ
อะไรมันนะไม่เต้นหรอก
ผ่านอยู่
แต่ก็ผ่าน
ผ่านเป็นหยังสิบ่ผ่าน
เป็นยังสิบ่ผ่าน
เออเป็นหยังสิบ่ผ่าน
เอาจับแล้วก็จะเป็นยัง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เขาก็เฮ็ดกินคือ
เบิ่ง เบิ่งคักก่อนนะสอนหนูแล้วก็ตัวบักเหยิงนะพี่น้องนะหนูหวายอ่ามันมันก็ขมคือหวายนี่บ่สวรรค์หนูนี่
จะไม่ได้คม
บ่ได้ขมแต่ซื้อว่าซื้อหนูหวายซื่อๆ
แต่ซื้อซื้ออืม
เออคิดว่ามันขมคือหวายนี่แต่ก็บ่เป็นหยังดอกคันขมก็ข้อยก็มักขมอยู่
ไม่เถอะเอามากับภาษาอังกฤษด้วย
อืม มักกินขมอยู่ข้อยก็เรื่องผู้แซ่ผู้สาวนี่ก็มักอยู่แต่ผู้สาวบ่มัก อืม ปิ้งแบบนี้นะไปพี่น้อง อ่า ตามบ้านบ้านเฮา เออแล้วแหละย่อไปแล้วเด้อพี่น้องคุณ
มันจะเลยตะก
ฮะ มาไหม
อ๋อ
กินข้าวได้ว่าเลยล่ะ ฮะ
ตามใช่ไหม
กินข้าวคือกันเนาะ
จะโดน
จะโดย อืมกินข้าวจะโดย กินอันนี้ได้ว่าอะไรนะกินกินน้ำเนี่ย
บ่อยเด้อ
ง่อยเด้อ กินเบได้ง่อยเหรอ ง่อยเบ
แล้วแต่มันจะเป็นยังไง
อืม
เออ
เนาะ กินเหล้าได้ง่อยนะ
หลบลัง
ง่อยบุหลอง
จ้า
คัน คันผู้บ่าวผู้สาวเขาว่าค่อยมักเจ้าเนี่ยว่าเหรอ ถามเจ้า
ไปไหม
ฮะ
เอาดังมา
ไม่ดัง
หืม ว่าอะไรวะ
กูมังไหม
ตึมักไหม อืมพี่น้อง คุ้มค่าให้พี่น้องเลย
อย่าจะเป็นกลางนะ
แต่ก็บ่จื้อดอกคนเว้าพี่น้องเอ้ย อืมค่อยมักเจ้า ว่าในนั้นเนาะ ลองว่าหมูดู ลองว่าให้ค่อยฟังดู <laughs>
เดี๋ยวเราจะไปยังไม่
จ่าโดยกินข้าว กินน้ำหรือจ่าน้ำ เอ้ยบ่แม่น
ไม่ได้
แม่นเด้อ เนาะมาลองกินเหล้า
โอ้ยสิในวันนึง
กินข้าวเด้อ
บ่ได้ เอาก็ทำมาไอ้ก็เห็นมาจะเป็นยังวะ
ว่านะ
อืม
บ่เกินกอง
โอ้ยก็เดี๋ยวเกินค่อยมาเกินกล้อง พี่น้อง นี่คือห้านสวรรค์ เพิ่นนี่ ทั้งงามทั้งเก่ง เก่งบ่ล่ะ หาเงินหาคำ มีห้านเพิ่น ถ้าว่า ท่านผู้ชมเนาะที่ชม อ่าคลิปวิดีโอของเราเซง ทุกช่องทางใดก็แล้วแต่เนาะถ้ากลายมาเส้นทาง อ่าบ้านนาจันไตแล้วก็กลายมาบ้าน กระแสนอันนี้บ้านกระแสน ของสาวันเพิ่นก็มาอุดหนุนมาให้กำลังใจเพิ่นแหน่พี่น้อง ที่สำคัญเพิ่นงามแล้วก็โสดพร้อมเลยพี่น้องนะ ผู้บ่าวก็โสด
อ้าวมากัน ตลอดตะกูยาว
ผู้อัน ผู้เว้านี่ก็แห้งโสดพี่น้อง
ตาพามาแล้ววันนี้
อืม
แต่เราเพิ่งแบบเต็มเต็ม
มื้อแลงเพิ่นสิพาไปใส่กระลับ แต่ฮู้อยู่เนาะเพิ่นเว้าหยอกซื่อๆเพิ่นมีพาไปเนาะ เขาป่าบ่ได้ คนงาม ยันน้ำขีด ยันเซโซง เงินบ่สวรรค์
บ่แม่น
อ่าก็ได้เนาะ มานั่งครับ หลานน้องสาว
ล้าน
อืม